สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูไก่กันอีกแล้วนะคะในหน่วยเรียนรู้วัฒนธรรมค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าชาติไทยของเราเนี่ยนอกจากจะมีธงชาติเป็นสัญ,ญลักษณ์แล้วเรายังมีอะไรอีกที่เป็นสัญ,ญลักษณ์ประจำชาติลองคิดดูสิติ๊กต๊อกติ๊กตอก๊อกอ่าเราก็จะมีพยัญชนะไทย ทั้งหมด44ตัวนะคะแล้วก็จะเป็นตัวเลขไทยนั่นเองค่ะและเป็นมาร,รยาทไทยโดยการยกมือไหว้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นนี่ค่ะประเพณีวัฒนธรรมประจําภาคของแต่ละภาคนั่นเองค่ะภาษาภาษาไทยเป็นภาษาทางการของประเทศไทยและเป็นภาษาแม่ของคนไทย คนไทยจะใช้ภาษาไทยในการพูดคุยสื่อสารกันในชีวิตประจำวันเราก็จะมีพยัญชนะไทยทั้งหมด44ตัวนะคะใน44ตัวนั้นจะออกเสียงว่าอะไรและมีตัวอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ระาเสียงและตัวเลขไทยก็จะมีเลข0เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8และเลข9ค่ะวัฒนธรรมไทยคนไทยจะมีการทักไทยที่เป็นเอกลักษณ์และมีความสวยงามนั่นคือการไหว้นั่นเองค่ะ ต่อมาอาหารไทยเป็นอาหารประจําของประเทศไทยที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดกันมาต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจําชาติถือได้ว่าอาหารไทยเป็นวัฒนธรรมประจําชาติที่สําคัญของประเทศไทยและคนไทยนั้นจะบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักโดยนิยมกันอยู่สองชนิดคือข้าวเหนียวและข้าวเจ้าซึ่งอาหารไทยจะมี เมนูท้องถิ่นที่มีทั้งหมดสภาคที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะอาหารไทยอย่างเช่นภาคเหนือข้าวซอยน้ำพริกหนุ่มแกงฮังเลและขนมจีนน้ำเงน้ยวค่ะภาคกลางอย่างเช่นน้ำพริกลงเรือข่โมกทอดมันแกงจืดนั่นเองค่ะภาคอีสานอย่างเช่นซุปหน่อไม้แกงเห็ดแกงออม ส้มตำนั่นเองค่ะและภาคใต้อย่างเช่นแกงไตปาาลาคั่วกริ้งผัดสตอยำน้ำบูดูค่ะต่อไปเรามาดูขนมไทยกันบ้างนะคะขนมไทยมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมประจำชาตินั่นก็คือความละเอียดอ่อนปราณีตในการเลือกสารวัตถุดิบวิธีการทำพิธีพิถัน รสชาติอร่อยหอมหวานสีสันสวยงามรูปลักษณ์น่ารับประทานขนมไทยอย่างเช่นขนมใส่ไส้ข้าวต้มมัดขนมทองเอกทองยอดทองหยิบฝอยทองลูกชุบขนมชั้นขนมต้มและขนมม้วนนั่นเองค่ะต่อมาวัฒนธรรมท้องถิ่นก็จะมีการแสดงในแต่ละภาคนะคะ ภาคเหนืออย่างเช่นฟอนเทียนฟอนเล็ฟฟอนมาลายค่ะภาคกลางอย่างเช่นรำวงเต้นกำรำเคียวภาคอีสานอย่างเช่นเซิรงกระติบข้าวเซิรงโปลงลางฟอนภูไทยนั่นเองค่ะภาคใต้อย่างเช่นการรำมโนราหนังตะลุงตาลีกีปัตจบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับ ภาษาประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาตินะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคะ่ะ